เหรียญรัชกาลที่ 9 องค์การอนามัยโลก ครบ 25 ปี ด้านหน้าเป็นพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ผินพระพักตร์เบื้องซ้าย ริมขอบเหรียญมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 มาดูด้านหลังเหรียญกันค่ะ เป็นรูปสัญลักษณ์ขององค์การอนามัยโลกค่ะ ริมขอบเหรียญมีอักษรไทยว่า รัฐบาลไทย ใต้รูปสัญลักษณ์มีอักษรย่อ W.H.O. ถัดลงมามีเลขไทยบอกปี 2516 และเลขอาราบิกปี 1973 ค่ะ ตรงกลางเหรียญบอกราคา 1 บาทค่ะ วันที่ประกาศใช้วันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2516 ค่ะ จำนวนการผลิต 1 ล้านเหรียญค่ะ